สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกจะพาทุกท่านมาพบกับรถรุ่น ที่บอกเลยว่าอ่ะมาใกล้ๆมาใกล้ๆนะคะ บอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะคะเป็นรถที่ ลูกค้าถามหากันเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เป็นรถรุ่นที่พี่นกนะคะ ตั้งแต่ทำช่อง YouTube ขึ้นมา เป็นคลิปที่มีคนสนใจแล้วก็ดูเยอะที่สุด คนดูเป็นแสนนะคะ บอกเลยอันเนี้ยคิดว่าคนดูเป็นแสนยอดขายจะปังมากใช่ไหม บอกเลยว่ายอดขายทั้งปีนะคะ ไม่ถึงร้อยคัน ย้อนแย้งดูแปลก แปลกใช่ไหมล่ะ คนดูเยอะ คนถามเยอะทำไมถึงขายน้อย เพราะว่ารุ่นนี้ Honda ผลิตน้อยมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะคือตัวนี้เลย PCX หนึ่งร้อยหกสิบ e-Hev น่ะ เห็นไหม หลายคนก็ตามหาอยู่ใช่ไหมล่ะคะ เนื่องจากว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรถที่ค่อนข้าง limited ผลิตออกมาค่อนข้างน้อยนะคะ แผนการผลิตน้อยแต่ว่าต้องขายทั่วประเทศ ดังนั้นเนี่ยมันไม่เพียงพอต่ออาความต้องการของลูกค้า ถ้าจองแล้วรอได้นะคะ ยินดีรับจองค่ะอ่ะ มา มาดูกันใกล้ๆ หลายคนอยากเห็นรถจริงนะคะ เดี๋ยวให้พาดูกันใกล้ๆเลยว่าทำไมตัวนี้ถึงถามหากันเยอะนักนะคะ ที่เราเห็นนะคะในส่วนของอาสีด้านหน้านะคะ ตัว PCX e:HEV เขาผลิตอยู่สีเดียวนั่นก็คือสีขาวน้ำเงินนะคะ โค้ดสีคือขาวน้ำเงิน แต่ว่าหลักๆนะคะ ที่ตัวรถเนี่ยก็จะเห็นสีขาวเป็นหลักนะคะ น้ำเงินตรงชิ้นไหนบ้างเนาะก็จะมีในส่วนของแฟริ่งส่วนท้ายตรงนี้นะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินให้มานะคะ แล้วก็ตรงโลโก้ตรงนี้นิดนึงนะคะ โลโก้ของคำว่า e-Hev นะคะ ก็จะมีสีน้ำเงิน ด้านในให้นะคะอ่ะข้ามมาทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของตัวเบาะนะคะนี่ เบาะของเขาก็จะเป็น two-tone นะคะ ให้สีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เพื่อมาตัดกับความพรีเมียมของตัวรถเนาะอันนี้ก็คือในเรื่องของสีนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้นะคะเขาก็จะเล่นเป็นโครเมียมนะคะ สีขาวแล้วก็มีสีน้ำเงินตรงคาดกลางนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของเนื้อสีอ่ะ นอกจากนี้มีอะไรอีกบ้างนะคะ ที่ดูมีความพรีเมียม ก็ที่ให้ดูก็คือในเรื่องของโลโก้นะคะ โลโก้ที่เขาใช้คำว่า e-Hev ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นสัญลักษณ์ตัวเดียวกันกับที่ติดเข้าไปในรถยนต์ของ Honda นะคะ ที่เป็นตระกูลของ e-Hev หรือที่เป็นตระกูลของอารถไฮบริดนั่นเองนะคะ หลายๆท่านก็จะชินกับ PCX ตัวโฉมแรกนะคะ ที่ออกก็คือตัว PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ Hybrid ตัวนี้นะคะเขาใช้ชื่อเรียกเดียวกันแบบเต็มปากแบบรถยนต์เลยก็คือ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ e-Hev นะคะ อันเนี้ยแค่ภายนอกนะนะคะ ในส่วนของสเปคในเรื่องของคุณสมบัติบอกเลยว่าให้มาเต็มมากๆ กับเครื่องยนต์นะคะ ที่เป็นแบบ อี เอส พี Plus นะปริมาตรกระบอกสูบนะคะ บอกเลยว่าอยู่ที่ ร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งแบบว่าให้ปริมาตรกระบอกสูบที่เยอะขึ้นมากๆ ดังนั้นในเรื่องของพละกำลังของเขาเนี่ยมาเต็มมาแรงมากๆนะคะอ่ะนอกจากนี้เพียงพอหรือยังในส่วนของสเปคในเรื่องของออปชันที่ให้มา บอกเลยว่านะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆตรงนี้ นี่ อันนี้คือในส่วนของ U-Box ของเขานะคะ อุ้ย U-Box มันพิเศษยังไงนะคะ U-Box มันเลิศเลอขนาดไหนนะคะ จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับว่า U-Box อ่าพิเศษอะไรนะคะ แต่เซลล์พี่นกอยากให้ดูว่า U-Box ของตัว PCX นะคะอ่า eHEV ของเขาจะดูเล็กกว่าตัว PCX ธรรมดา ทำไมถึงเล็กกว่าล่ะ เนื่องจากว่านี่ไงนะคะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือส่วนที่เก็บแบตเตอรี่นะคะ เป็นแบตเตอรี่ของลิเธียมไอออนนะคะอ่ะ ตัวนี้ของเขาประโยชน์คือยังไง บอกแล้วว่าของตัว PCX eHEV หรือ Hybrid ตัวนี้นะคะ ของเขาทำงานด้วยแบตเตอรี่ สอง ลูกนะคะ ลูกแรกก็คือ สิบสอง โวลต์เหมือน PCX ปกติทั่วไป แต่อีกลูกหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ แล้วก็ให้ในส่วนของมอเตอร์ assist มาด้วยนะคะ ช่วยเสริมกำลัง เขาทำงานยังไง เขาทำงานทำให้ผู้ที่ขับขี่รถคันนี้นะคะ เจ้าของรถคันนี้ สามารถขับขี่ได้แบบ สอง ฟังก์ชันด้วยกันนะคะ นั่นก็คือมีโหมด Drive และก็โหมด Sport นะคะ Motor Assist นะคะ เขาจะมาเป็นพระเอกตอนไหนนะคะ เขาทำงานตอนไหน ทำงานอยู่ สอง จังหวะด้วยกันค่ะ หนึ่ง คือออกตัว บอกเลยว่าตัวนี้นะ ถ้าใครได้ลองขับ ออกตัวไม่ต่างจาก Forza เลยทีเดียวนะคะ ออกตัวแรงมากๆนะ แต่ว่าอันนี้ไม่นับกลางไม่นับปลายนะคะ ของเขาสู้ Forza ไม่ได้เนาะ แต่ว่าด้วย body ที่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ เครื่องประมาณนี้นะคะ ออกตัวได้พุ่งปรุดเท่า Forza นี่ก็ถือว่าเจ๋งสุดๆแล้วนะคะ ใครอยากออกตัวแรง ออกตัวเร็วไม่อยากอืดก็ตัวนี้เลย จังหวะที่สองนะคะ Motor Assist ช่วยงานตอนไหน ก็คือช่วยตอนที่จะเร่งแซงนั่นเองนะคะ ปัญหาของคนที่ใช้ตัว automatic ส่วนใหญ่เนาะเวลาเราจะแซงนะคะ เขาเรียกรอบแล้วจะมาช้าเนาะทำให้แซงได้แบบไม่ทันใจ บางทีก็เสียวกับการแซงเช่นกันนะคะ แต่ตัว PCX ตัว หนึ่งร้อยหกสิบ eHEV ของเขาจะมีในส่วนของตัว Motor Assist นะคะ เสริมกำลังทำให้เวลาที่กดเร่งแซงเนี่ย สามารถแซงได้อย่างมั่นใจนะคะ อัตราเร่งพุ่งปรูดไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือฟังก์ชันเด่นๆของเขานั่นเองค่ะอ่ะ ประกับแฮนด์ทางด้านซ้ายนะคะ จะเห็นว่าจะมีปุ่มตรงนี้นะคะ อันนี้คือปุ่มโหมดเนาะใช้ใช้ทำอะไรนะคะ ปุ่มโหมดตัวนี้เอาไว้ให้ผู้ที่ขับขี่รถคันนี้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะคะ ถ้าอยากใช้โหมด Drive หรือโหมดแบบขับเคลื่อนธรรมดาแบบ automatic เราก็กดตรงนี้นะคะ หรืออยากให้เป็นโหมดสปอร์ตก็กดตรงนี้เช่นเดียวกันเนาะที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ยังใช้ควบคุมในเรื่องของฟังก์ชันของ idling stop นะคะ แต่ก่อนนะคะเขาจะให้มาทางด้านนี้ แต่ก่อนเขาจะให้มาทางปุ่มอ่า idling stop จะอยู่แถวๆนี้นะคะ แต่พอเป็นตัว PCX e:HEV นะคะ เขาให้เราสามารถเปลี่ยนโหมดได้ โดยใช้ตัวปุ่มกดโหมดตรงนี้นะคะ คือกดค้างไว้ประมาณ สอง วินาทีนะคะ ในเรื่องของการใช้งานอ่า idling stop ก็สามารถใช้ได้เลย หรือจะปิดก็กดค้างไว้ สอง วินาทีเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันหน้าจอนะคะ บอกเลยว่าฟังก์ชันหน้าจอของเขาก็จะมีความพรีเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะในเรื่องของการแสดงผลเนาะ นอกจากจะแสดงผลในเรื่องของการใช้งาน idling stop นะคะ เขายังโชว์ในเรื่องของอ่าพวกสัญญาณไฟ เอ บี เอส นะคะ การทำงานของตัว traction control นะคะ หรือที่ Honda เรียกว่า เอช เอส ที ซี Honda Selectable Torque Control นั่นเองนะคะ คือเป็นฟังก์ชันที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันนะคะ ไม่ให้เวลาที่ขับขี่แล้วเกิดการแฉลบนะคะ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง โดยสัญลักษณ์เขาก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้โหมด traction control นะคะ สัญญาณไฟ traction control ก็จะขึ้น แต่ถ้าเราไม่ใช้นะคะ ของเขาก็จะเป็นสีแดงกดกากบาทไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ idling stop นะคะที่เซลล์พี่นกอธิบายเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงหน้าจอตรงนี้ก็จะแสดงผลในเรื่องของการขับขี่นะคะ เกณฑ์น้ำมัน แล้วก็จะมีด้านบนตรงนี้นะคะ แสดงโหมดขับขี่ว่าแบบอยู่ในโหมด drive หรือโหมดสปอร์ตนะคะอ่ะไม่เห็นใช่ไหมล่ะ อยากเห็นใช่ไหมล่ะนะคะ ไม่มีให้ดูในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าสามารถหาดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้ คลิปที่เซลล์พี่นกบอกว่ามียอดวิวเป็นแสนนั่นแหละค่ะ คลิปนั้นจะมีการโชว์ฟังก์ชันหน้าจอให้ด้วยนะคะ ตามไปดูนะ อย่าลืมตามไปดูนะคะอ่ะมาต่อค่ะ ในเรื่องของออปชันของตัว PCX นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ e:HEV ให้อะไรมาอีก บอกเลยว่า เขาก็คือ PCX ที่แบบเป็นท็อปของท็อปนี่แหละนะคะ มาดูในส่วนของระบบเบรกนะคะ ระบบเบรกของตัว PCX e:HEV นะคะ ล้อหน้าให้แบบอ่าเป็นดิสเบรกที่ให้ เอ บี เอส มาด้วยนะคะ เน้นในเรื่องของความปลอดภัยค่อนข้างสูง แล้วก็ในส่วนของล้อหลังอ่ะเดี๋ยวเราไปกันที่ล้อหลังกันเลยนะคะ ในส่วนของล้อหลังนะคะ ก็ให้ ดิสเบรกมาเช่นกันนะคะ ระบบเบรกจะดีกว่าเดิม เพราะว่าให้ดิสเบรกมานะคะ ไม่ใช่เป็นดรัมเบรกนะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้ให้ เอ บี เอส มา แต่เขาให้ฟังก์ชันที่เซลล์พี่นกพูดถึงเมื่อสักครู่ก็คือตัว เอช เอส ที ซี หรือ Honda Selectable Torque Control ในภาษารถนะคะ ในภาษาคนเล่นรถจะรู้จักกันในนามของ Traction Control นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวคราวนี้หลายคนอยากรู้ว่า ขับแล้วจะเท่ไหมนะคะ ขับแล้วเหมาะกับใครบ้างเนาะเดี๋ยวจะ มีนายแบบนะคะ มานั่งคร่อมรถให้ดูนะคะ ว่า dimension ในการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในแบบกันเลยค่ะ นายแบบของเรามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเปิดแมสนะคะ เพราะว่าพูดเยอะแล้วหายใจไม่ทันนะคะ อันนี้ใส่แมสแล้วปลอดภัยเนาะ อันนี้คืออ่าเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ชาญยนต์ที่นี่นะคะ ชาญยนต์สาขาวิงเซ็นเตอร์ สว่างแดนดินนะคะ ชื่ออ่าคุณวุฒินะคะ เดี๋ยววันนี้คุณวุฒิจะมาคร่อมรถให้ดูนะคะ เพื่อเห็น dimension อย่างชัดเจน เดี๋ยวให้คุณวุฒิแนะนำนิดนึงค่ะว่าคุณวุฒิมาใกล้ๆนิดนึงค่ะ จะได้เห็นความหล่อของคุณวุฒิของคุณวุฒิสูงเท่าไหร่นะคะ
อ่าร้อยหกสิบแปด
ร้อยหกสิบแปดนะคะ น้ำหนักอยู่ที่
อ่าเจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสาม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าสรีระชายไทยเนาะสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ น้ำหนัก เจ็ดสิบ ต้นๆ เวลาคร่อมรถแล้วจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเชิญคุณวุฒิเอาขาตั้งลงนิดนึงค่ะ นี่อ่ะขึ้นคร่อมเลยนะคะอ่ะนะคะ เวลาที่ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ ตัวนี้ก็จริงๆก็เหยียบได้เต็มเท้านะคะ ขับได้สบายมากๆนะคะ อันนี้คือสรีระในการขับขี่รบกวนเอาขาขึ้นข้างนี้ให้หน่อยค่ะอ่ะเหยียบตรงนี้อ่ะโอเค อันนี้เวลาที่เราขับในระยะทางไกลๆนะคะอ่าเท้าเราจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็สามารถแบบอ่ายืดตัวไปได้อีกนะคะ ก็จะทำให้ขับขี่ได้ได้ค่อนข้างโอเค เบาะก็รับกับสรีระนะคะ ขับได้อย่างแบบง่ายง่ายขึ้นนะคะ ดูสบายมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของช่วงแขนนะคะ ระยะได้โอเคใช่ไหมคะ ลองหักรัศมีการเลี้ยวให้ดูหน่อยค่ะ อืมอันนี้ให้ดูในส่วนของรัศมีวงเลี้ยวนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขึ้นชื่อว่ารัศมีวงเลี้ยวค่อนข้างแคบนะคะ นั่นแปลว่าอะไร เวลาที่คุณขับนะคะ แล้วต้องการซิกแซกนะคะ อันนี้จะซิกแซกได้ดีนะคะอ่าแล้วก็อีกนิดนึงนะคะ ถ้าคุณเป็นสาย touring สายเดินทางเนาะ อยากเดินทางไกลๆ อันนี้เห็นไปเห็นอ่ารีวิวของลูกค้าหลายท่าน แนะนำว่าให้เปลี่ยนชิวนะคะ เพราะว่าถ้าเราขับระยะทางไกลๆ มันลมมันปะทะหน้านะคะ แนะนำให้เปลี่ยนชิวนิดนึง จะช่วยทำให้คุณขับขี่ได้สบายมากขึ้นอ่ะอันนี้นะคะ ที่หลายคนถามว่าขับแล้วจะเป็นยังไง เท่แบบนี้เลยค่ะนะคะ เท่แบบนี้เลย แล้วหลายคนถามว่าถ้าเกิดสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ต้นๆหลักขับได้ไหม รุ่นนี้จริงๆผู้หญิงที่สูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ขับได้ จะมีเขย่งนะคะ แต่ว่าเราสามารถควบคุมหรือ balance รถได้ โดยการที่เราใช้ขาข้างหนึ่งนะคะอ่าเอาขึ้นวางบนที่พักเท้า แล้วก็อีกข้างหนึ่งพยุงรถไว้นะคะ ดังนั้นความสูงไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ ขับได้ไม่ได้อยู่ที่ ใจและนะคะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สรีระเนาะอ่ะอันนี้ต้องขอบคุณคุณวุฒิมากนะคะ เห็นละนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อะค่ะ แล้วก็ในส่วนของแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ Honda ให้มานะคะ แต่ว่ามีประโยชน์ต่อการใช้งานอย่างมากนะคะ หลายคนเวลาขับตัวขับรถนะคะะบางคนก็จะบ่นว่าแบบเวลาที่ขับในทางที่ไม่เรียบหรือว่าเจอลูกระนาดนะคะแฮนด์จะสะท้านนะคะ ตัว พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ e-Hev ตัวนี้ Honda เขาก็แก้ไขปัญหานี้นะคะ โดยการให้ยางรองนะคะ ในส่วนของอตัว พี ซี เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ เขาจะมียางรองแฮนด์นะคะ ค่อนข้างที่จะช่วยในเรื่องของการซับแรงได้ค่อนข้างดีมากนะคะ เห็นหลายท่านที่ใช้รถนะคะ แล้วก็มีการรีวิวมีการทดสอบ เวลาที่ขับผ่านลูกระนาดนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้แฮนด์ไม่มีสถานเลย อันนี้ประโยชน์อยู่ตรงไหน ประโยชน์อยู่ตรงที่เวลาที่คุณต้องขับรถในระยะทางไกลๆนะคะ แล้วแบบไปเจอสภาพถนนที่ไม่เรียบเนาะ ถ้าแบบแฮนด์สถานตลอดเวลาเนี่ยบอกเลยว่ามีอาการชานะคะ แล้วก็มีอาการเมื่อยได้เลยทีเดียวเนาะ ตัวนี้ปัญหาเนี้ยถูกแก้ไขไปละ เทคโนโลยีตัวนี้นะคะ เขาใช้แต่ก่อนเขาใช้กับพวกโกวิงแล้วก็ตัวแอฟริกาทวินเนาะ แล้วก็ถูกปรับมาใช้ใน PCX e:HEV คันนี้ละค่ะ เพื่อให้ผู้ใช้งานนะคะ ขับขี่ได้อย่างสบายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือคุณสมบัติเด่นๆของเจ้า PCX หนึ่งร้อยหกสิบ e-Hev ค่ะ ฟังมาขนาดนี้แล้ว คิดว่าคู่ควรต่อการรอไหมล่ะคะ แต่ถ้าไม่อยากรออยากได้เลย นี่คันนี้ค่ะ รอคุณมาเป็นเจ้าของอยู่นะคะ อย่าลืมอยากได้รถที่แบบพรีเมียม มีรอคุณอยู่หนึ่งคันเท่านั้นนะคะ ขอคนที่พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมทักมาหาเซลล์พี่นกได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ